ซูหวานถัง ยังคิดว่าตัวเองเป็นคุณหนูตระกูลซูอยู่ไหม ตอนนี้คนที่พี่ทั้งสี่รักคือฉันไม่ใช่เธอ ดูสิ
เธอ พวกเธอ
เอาล่ะ เธอทนอยู่ห้องข้างๆนานแล้ว กินโจ๊กพิษนี่ซะ แบบนี้จะได้ไม่เจ็บอีกไง ฮะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม สว่านถังจะทำเกินไป ชูชูอุตส่าห์ป้อนโจ๊กเธอกลับผลักเขา
เธอรู้ไหม ชูชูต้มโจ๊กทั้งบ่าย แต่เธอกลับทำมันหก
พี่ลองพี่สามอย่าทำแบบนี้เลยเพราะฉันทำไม่อร่อยละมั้ง พี่หวานถังอย่าโกรธเลยนะ
เธอทำให้ชูชูบาดเจ็บยังไม่สำนึกอีกหรือยังไง ชูชู คนที่ควรรับผิดชอบ คือเขา
ฉันสุวรรณถัง คุณหนูตระกูลซูถูกเลี้ยงดูอย่างดี คิดไม่ถึงว่าจะโดนเด็กที่ตระกูลอุปถัมภ์แย่งความรักจากพี่ๆไป พี่ใหญ่ พี่เชื่อใจฉัน ใช่ไหม
ฉันเชื่อชูชู ถ้าไม่สำนึกในความผิด ก็ถูกขังต่อไปซะ
ซูถิงซัน หลายปีมานี้ พี่เคย รักฉันบ้างไหม
ฉันไม่มีทางชอบ คนที่ทำผิด แต่ไม่ยอมรับ
สุวรรณถัง ถ้าเธอตายไป ฉัน จะกลายเป็นคุณหนูตัวจริงล่ะ
ชาตินี้ ฉันรักผิดคน ถ้าชาติหน้ามีจริง ฉันจะให้พวกเขาชดใช้ คุณปู่ เสียแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหลหวานถังหลานรักของปู่ ทำไมเพิ่งรับสายเหรอ ผู้หลินโจมาสู่ขอครั้งที่99แล้วนะยังจะปฏิเสธอีกเหรอ เอ้ยปู่น่าแก่แล้วอยากให้มีคนปกป้องหลาน
ฟู่หลินโจวมาสู่ขอ นี่มันเรื่องเมื่อครึ่งปีก่อนนี่ หรือว่าฉัน จะกลับชาติมาเกิด ชาติก่อน ฉันยกตระกูลซูให้คนอื่นไปคนเนรคุณสี่คนนั้น ไม่ได้เจอหน้าปู่เป็นครั้งสุดท้าย ชาตินี้ฉันจะเอาทุกอย่างของฉันคืนมา คุณปู่คะหนูจะเชื่อฟังคุณปู่ อาทิตย์หน้าหนูจะแต่งงานกับฟู่หลินโจว
หุ้นที่หลานแบ่งให้พี่ๆทั้งสี่คนปู่เอาคืนมาหมดแล้วนะ ในเมื่อพวกเขาไม่ได้เป็นสามีหลานถือไว้ก็คงไม่เหมาะ ช่วงนี้หลานพักผ่อนให้ดี รอจบการศึกษาอีก1 สัปดาห์ก็แต่งงานกับผู้หลินโจ
น้ำรสชาติแปลกๆใส่อะไรลงไป
ชูชูบอกว่า ช่วงนี้เธอไม่ทบทวนตัวเอง เพราะงั้น เราเตรียมบางอย่างที่ทำให้เธอเชื่อฟัง เราไม่มีทางเลือก
นี่ชูชูถ้าเธอหายดีแล้ว พี่จะพาไปดูคอนเสิร์ตด้วยโอเคไหม
อ๋อดีจังเลย
พี่ด้วยพี่ด้วยพี่ซื้อรถแข่งมาถ้าเธอหายแล้วพี่จะพาไปนั่งรถเล่นดีไหมฮะ
ชูชู อยากได้อะไรบอกได้เลยเราจะเลือกสิ่งที่เธอชอบ
โถเอ้ยพี่รองพี่สามพี่สี่พวกพี่ดีกับฉันจังเลยอะ แต่ว่าถ้าพี่หวานถังรู้เข้า จะไม่พอใจหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงหรอกหวานถังไม่ใจแคบขนาดนั้นอีกอย่างของของเขาก็คือของของเรา <laughs> วู้ฮู้
ให้คุณหนูตระกูลซูอย่างฉันอยู่ห้องเก็บของ ส่วนพวกนาย ให้คนนอกที่ตระกูลซูรับเลี้ยงอยู่ในห้องนี้ได้อย่างหน้าตาเฉย กินใช้ของตระกูลซู หน้าไม่อายจริงๆ ที่นี่คือห้องของฉัน พวกนายเข้ามาที่นี่ได้รับอนุญาตหรือยัง
พี่หวานถังฉันรู้ฉันไม่ควรอยู่ที่นี่แต่ว่าพี่บอกว่าห้องนี้แสงสวยใจฉันอยู่นะ
รั้วไม่ควรยังไม่ไปอีก
หวานถังชูชูไม่สบายพักห้องเธอไม่กี่วันจะเป็นอะไรไปจะหายดีก็คืนให้ก็ได้นี่
นั่นสิเธอบอกว่าชูชูเป็นน้องรักไม่ใช่เลยช่วงนี้เธอยอมเข้าไปก่อน
พี่บอกจะยอมฉันตอนเด็กๆที่แท้ก็บอกให้ฉันยอมคนอื่นมาตั้งนานแล้ว
พี่หวานถังฉันผิดไปแล้วฉันไม่ควรอยู่ที่นี่จะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ใครจะไปไหน
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ฉันผิดเองฉันไม่ดี ฉันไม่ควรไม่สบายไม่ควรนอนในห้องนี้ทำให้พี่เขาโมโหเขาไล่ฉันออกไป
ไม่เป็นไรนะ
หวานถัง ชูชูไม่สบาย อยู่ห้องเธอชั่วคราว ของเธอก็คือของเธอเขาไม่แย่งหรอก
ในเมื่อเขาไม่ได้แย่ง ทำไมความรักที่พวกนายมีให้ฉันถึงหายไปล่ะ ฉันยืนยันคำเดิม นี่คือห้องของฉัน เขาไม่คู่ควร
หวานถังถ้าเธออยากแต่งงานกับเราก็หยุดนิสัยเอาแต่ใจของเธอซะ ไม่อย่างนั้น เราจะแต่งงานกับชูชู
ใครบอกฉันจะแต่งกับพวกนาย
หวานถังเธองี่เง่าอะไรคุณปู่บอกตั้งแต่เด็กว่าเธอต้องเลิกแต่งงานจากพวกเราทั้งสี่คน
สุวรรณถังเธอบอกว่าไม่อยากแต่งกับเราแค่ให้อะไรนิดอะไรหน่อยเธอก็เก็บเอาไว้เหมือนเป็นของล้ำค่า
ชาติก่อนฉันหวงของพวกนี้แค่ไหน ตอนนี้ยิ่งขยะแขยงเท่านั้น
หวานถังนี่เป็นรางวัลแรกที่พี่ได้จากการแข่งรถ พี่ให้เธอนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
งั้นเหรอ ฉันจะทำให้พวกนายเห็นว่าฉัน ปฏิบัติต่อของล้ำค่านี้ยังไง
เฮ้ยนี่ สุวรรณถังเธอบ้าไปแล้วเหรอ
นี่ลูกแก้วที่พี่ลองให้ นี่นกที่พี่สามพับ3 วัน 3 คืนจนมือด้านหมด
บ้าไปแล้วหรือไงดูเธอสิยังเป็นน้องของเราอยู่ไหมยังเป็นคุณหนูตระกูลซูอยู่หรือเปล่า
พี่ใหญ่ฉันเป็นคนผิดต่างหาก ทำไมพี่บอกคุณปู่ว่าจะรับโทษแทนฉัน
เธอเป็นคุณหนูตระกูลซูเป็นแก้วตาดวงใจ ที่ต้องปกป้องเธอ
พี่ใหญ่ พี่เชื่อใจฉัน ใช่ไหม
ฉันเชื่อฉูฉู ฉันไม่มีทางชอบคนทำผิด และไม่ยอมรับ ฮะ
พี่ใหญ่เธอบ้าไปแล้ว
นี่เป็นบ้านที่คุณปู่ให้ฉัน ฉันบอกให้ฉันฉูฉูใส่หัวไป ถ้าพวกนายไม่ยอม ก็ออกไปพร้อมกันซะ
ชู
ชูชู
ใครก็ได้ มาเก็บขยะในห้องฉัน ให้เรียบร้อย
คุณหนูคะมีพัสดุค่ะ
ได้รับแหวนหรือยังเป็นสมบัติของตระกูลฟู่คุณชอบไหม
ฉันชอบมากค่ะ
โอ้ แหวนกับชุดแต่งงานพร้อมแล้ว ยังบอกว่าไม่อยากแต่งกับเราเหรอ?
เออ เสแสร้งไปทำไมอยากแต่งงานไม่ใช่หรือไง วันนี้ฉันจะเข้าหอกับเธอ
สว่าง
สู้หวานถังเล่นตัวกับฉันเหรอฮะทำไมเธอร้ายขนาดนี้อยากได้นักใช่ไหมฉันจะจัดให้
ปล่อยนะ
สุวรรณถังอ่อยพี่สาม พี่ใหญ่คะรีบไปดูเถอะพี่หวานถังเขา
ว่าไงนะ
นายดูให้ดี ฉันคือซูหวานถังไม่ใช่ฉันชูชู
ฉันรู้เธอไม่ใช่ชูชูฉันจะทำร้ายชูชูได้ยังไงแต่เธอไม่เหมือนกัน เธอ เต็มใจให้ฉัน
ทำอะไรนะ
ชูชูฟังพี่อธิบายก่อน
ชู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 
เธอกล้าตบฉันเหรอ คอยดู ฉันจะคิดบัญชีกับเธอ ชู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 
สุวรรณถังเธอไม่รู้หรือยังไงอะว่าชูชูชอบพี่สามยังจงใจยั่วเขาอีก ฉันเห็นเธอแล้วขยะแขยงเป็นบ้า
ขยะแขยงเหรอ ซูถิงซัน นายก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ใช่ไหม พวกนายต่างหากที่น่าขยะแขยงตาบอดได้ไงดูไม่ออกเหรอว่าเขาขืนใจฉัน
ไม่เป็นไรใช่ไหม ครั้งนี้น้องสามทำไม่ถูกเขาเมาอย่าใส่ใจเลยนะ ไว้ฉันจะสั่งสอนเขา
แค่พูดว่าเมา ก็ลบทุกอย่างได้หมด ซูถิงซัน นายทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ ฉันจะขายคฤหาสน์หลังนี้ ยิ่งเร็วยิ่งดี
ชูหวันถัง ต่อให้เธอเป็นคุณหนู พวกเขาก็หมุนรอบฉันอยู่ดีแค่ฉันต้องการก็แย่งจากเธอได้ทุกเมื่อแหละ
ที่แท้พวกนาย เอาความรักที่มีต่อฉัน ให้ฉันฉูฉูตั้งแต่ตอนนี้ อีก3 วันพิธีจบการศึกษาเสร็จเมื่อไหร่ทุกอย่างก็จะจบลง และฉัน จะไม่เจอพวกนายอีก
ว้าวสวยจังเลย
โอ้โหสวยจริงๆเลยอ่ะ
สวยมากเลย
นั่นน่ะสิ
สวยมากเลยนะเนี่ย
พี่ๆดูสิชุดที่พี่ๆเตรียมให้สวยไหมคะ
ชุดราตรีนี้เป็นรุ่นล่าสุดสั่งตัดพิเศษของเอ็มควีนมีชุดเดียวในโลก ชูชู มีแค่เธอเท่านั้นที่ใส่แล้วสวย
พี่ๆจากนี้ไปจะยังตามใจฉันอยู่ไหม
แน่นอนสิ
F4 ที่ทั้งเมืองหลงเฉิงยกย่องนักการเงินอันดับหนึ่งซูถิงเซินแพทย์ชั้นนำระดับโลกซูซุยเฉินราชาภาพยนตร์ซูว่างนักแข่งรถระดับโลกซูซื่อล้วนเอาใจเฉินฉูฉูโชคดีสุดๆไปเลย
นักเรียนยากจนอย่างสู้หวานถางเอาแต่ตาม F4 เพราะอยากแต่งงานกับใครสักคนไม่ใช่เหรออยากได้ดีสินะ
ฉูฉูจิตใจดีงามสง่างามซูหว่านถังอวดดีใช้อำนาจถ้าฉันเป็นพวกเขาก็เลือกฉูฉู
ตอนนั้น คุณปู่ปิดบังตัวตนของฉันก็เพื่อความปลอดภัย ฉันเองก็คำนึงถึงพวกพี่ๆเลยไม่ได้เปิดเผย คิดไม่ถึงว่าบุญคุณที่ตระกูลซูมอบให้ จะกลายเป็นคมมีดที่พวกนายใช้จ่อมาที่ฉัน
พูดอะไรของเขาอ่ะไม่เห็น
เขาหมายความว่ายังไง
หมายความว่าไง
รู้เรื่องเลย
หมายความว่าไง
หมายความว่ายังไงเนี่ย
แบบนี้แปลว่ามีลับลมคมในกันแน่เลยอะแบบเนี้ย
ครอบครัวนี่มันอะไรกันเนี่ย
พี่หวานถังคะอย่าไปฟังพวกเขาพูดเลย พี่ๆน่ะตามใจพี่ที่สุดนะ
ฉันผิดเองที่ทำตัวใส่ซื่อ เรียกร้องความสงสารจากพี่ชายตาบอดไม่เป็น ต่อจากนี้ เธอใช้ชีวิตกับพวกเขาเถอะฉันจะไม่รบกวนพวกเธอแล้ว
สู้หวานถังอย่าได้ใจไปเดี๋ยวเธอจะตกต่ำถึงขีดสุดเลย
ดู hot search เร็วเข้าผลงานจบการศึกษาของหวานถังลอกคนอื่นมา ดู hot search เร็วเข้าผลงานจบการศึกษาของซูหวานถังลอกคนอื่นมา สู้ไม่ได้ยังกล้าลอกอีกไม่น่า F4 ถึงไม่เอาเขาอะ ไม่เหมือนเฉินฉูฉูที่เป็นสาวเก่ง
นั่นสิเทพธิดาการออกแบบอะไรกันฉันว่าแต่งขึ้นมาเองมากกว่าเด็กยากจนอย่างเขาจงใจหลอกเฉินฉูฉูเพื่อเงิน25 ล้านละมั้ง
สู้หวานถังต่อให้สู้ฉูฉูไม่ได้ก็ไม่ควรลอกผลงานเขายังไม่รีบขอโทษฉูฉูอีก
รีบขอโทษซะ เราจะได้ช่วยโน้มน้าวฉูฉูให้ไง
นั่นสิพี่หวานถังไม่ว่ายังไงพี่ก็ไม่ควรลอกผลงานฉันหรือไม่ก็ขอโทษฉันอย่างจริงใจและฉันจะบอกพี่ๆไม่ให้เอาเรื่อง
ตอนนี้เมื่อชาติก่อน ฉันถูกพี่ๆขังในคฤหาสน์พวกเขาเอาบัญชีฉันไปรับผิดและขอโทษ ทำชื่อเสียงฉันเสื่อมเสียไปทั่วเมืองหลวงเฉิงชาตินี้ฉันจะไม่ยอมถูกควบคุมอีก ฉันไม่ได้ผิดสักหน่อย ทำไมต้องขอโทษด้วย
หวานถังเลิกงี่เง่าได้แล้วรีบขอโทษฉูฉูซะน้องจะได้ให้อภัยเธอ
ฉันโพสต์ต้นฉบับและไอเดียการออกแบบผลงานเรียนจบไว้ในเวยปัวแล้วใครกันแน่ที่ลอกพวกนายดูสิ เดี๋ยวก็รู้เองล่ะ
สุวรรณถังหลอกพวกเราเหรอเวยปัวไม่เห็นมีอะไรเลย
พูดอย่างกับเรื่องจริงเกือบเชื่อไปแล้ว
ฉันเชื่อฉูฉูต้องให้สุวรรณถังขอโทษฉูฉูให้ได้
ชูชูเป็นคนจิตใจดีไม่มีทางลอกผลงานหรอก
เดิมฉูฉูก็ไม่สบายอยู่แล้วเธอเลิกขัดเขาได้ไหม ให้เรื่องมันจบ แค่นี้เถอะ
นายเป็นคนลบโพสต์ฉันใช่ไหม นายรู้ไหม ถ้าถูกตราหน้าว่าลอกผลงานจะอยู่วงการออกแบบไม่ได้อีก ทำไมนายจะไม่รู้เทียบกับฉันแล้ว คนที่นายแคร์มากกว่าคือเฉินฉูฉู
ผมเห็นเรื่องในเน็ตแล้ว ผมจัดการให้ไหม
ฉันจัดการเองได้ค่ะคุณเตรียมงานแต่งเถอะ
สู้หวานถังลีลาอะไรอยู่ยังไม่รีบขอโทษอีก
ได้ ฉันขอโทษเอาโทรศัพท์ฉันคืนมา
ขอโทษแต่แรกก็จบเห็นว่าเธอทำครั้งแรกครั้งหน้าจะไม่ใช่แค่ขอโทษละ
พอได้แล้ว เรื่องนี้ จบเพียงเท่านี้ต่อไปห้ามพูดถึงเรื่องนี้อีก
ในเมื่อพวกนายไม่แคร์ชื่อเสียงฉัน งั้นฉันก็ไม่ควรใจอ่อนจากบทเรียนเมื่อชาติก่อนโชคดีที่ให้คุณปู่ยืนยันบัญชีทางการของฉันล่วงหน้า ฉันคือ ทายาทคนเดียวของตระกูลซูเศรษฐีอันดับหนึ่งเมืองหลงเฉิงซูหว่านถัง ฉันโพสต์ประวัติการติดต่อของฉันกับเอ็มควีนในเวยปัว รวมถึงต้นฉบับการออกแบบชุดเจ้าสาว ตอนนี้ใครกันที่ควรยอมรับผิด
คนหน้าเงินอย่างเฉินฉูฉูไม่รู้ใช้วิธีอะไรทำให้ F4 ไม่เลือกคุณหนูซูแต่กลับเป็นเธอ
แบบนี้คนที่ลอกผลงานต้องเป็นฉูฉูนะสิ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะพี่ใหญ่ช่วยฉันหน่อยสิถ้าถูกตราหน้าว่าลอกผลงานฉันจบเหแน่
สุวรรณถังเธอต้องการอะไร ทำร้ายฉูฉูไม่พอยังลากพวกเราไปเกี่ยวด้วย
ให้คนอื่นรู้ตัวตนของเราสะใจเธอมากสินะ
สุวัสถังแค่เธอบอกว่าโพสต์บนไหวปัวไม่ใช่เรื่องจริง ฉันจะไม่เอาเรื่อง
ฉันต่างหากที่ควรเอาเรื่อง ทำไมเหรอ พวกนายคงจะรู้สึกเสียหน้าสินะ ที่ฉันเปิดเผยความจริง
ชูชู
สุวรรณถัง เรื่องวันนี้ เธอทำฉันผิดหวัง
ฮัลโหลค่ะ
วานถังงานแต่งของหลานกับฟู่หลินโจกำหนดเป็นวันมะรืนนะหลานเตรียมตัวให้ดี
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะคุณปู่
สุวรรณถังต่อให้พิสูจน์ความจริงแล้วยังไง เพื่อชดเชยให้ฉันมะรืนนี้ที่พี่ทั้งสี่จะแต่งงานกับฉัน
สุวรรณถังแค่เธอสำนึกผิดฉันยกเลิกงานแต่งกับฉูฉูได้เรายังใช้ชีวิตร่วมกันได้นะ
ไม่ ฉันอวยพรให้พวกนายรักกันจนตายไปเลย
คุณซูครับคฤหาสน์ปล่อยขายไปแล้วครับมะรืนผู้ซื้อจะดำเนินโอนย้ายครับ
โอเค ทุกอย่าง กำลังจะจบแล้ว หลังจากนี้ทุกปีฉันจะปลูกดอกไห่ถังตรงนี้ ถ้าฉันปลูกดอกไม้จนเต็ม ก็ถึงเวลาที่ฉันต้อง แต่งงานแล้วใช่ไหม
ถ้าเธอปลูกเต็มเมื่อไหร่ เราแต่งงานกันนะ
<laughs>
วันถังเป็นของผม ผมจะแต่งงานกับเธอ
ผมก็ด้วยผมก็ด้วย
ผมด้วย
ใครก็ได้ ทำลายมันซะ
ค่ะ
หยุดนะ ทำอะไรของเธอ
ชูชูไม่ชอบดอกไห่ถังพอดี เปลี่ยนเป็นดอกลิลลี่ดีกว่า
จากนี้พวกนายก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนี่ อยากปลูกอะไรก็เชิญแต่ตอนนี้ฉันจะทำลายให้หมดจัดการ
โอ้โห
ฮัลโหล
คุณซูครับสถานที่จัดงานแต่งและรายละเอียดผมส่งให้ทางอีเมลแล้วดูซิว่ามีอะไรแก้ไขไหม
งานแต่งอะไร
เรื่องมาถึงขั้นนี้ไม่ต้องปิดบังพวกนายแล้ว อีก3 วันฉันจะแต่งงาน
แต่งงานเหรอสุวรรณถังจะแต่งเรื่องก็แต่งให้น่าเชื่อถือหน่อยสิ นี่ผู้พี่ดูสิเพื่อที่จะให้เราไปจากฉูฉูสุวรรณถังถึงกับจัดงานแต่งขึ้นมาน่าขำไหมล่ะฮะ
ก่อนหน้านี้ได้ยินพี่หวานถังคุยโทรศัพท์จะมอบของขวัญให้ตระกูลฟู่ พี่หวานถังคนที่พี่จะแต่งงานด้วยคือฟู่หลินโจวเหรอ
จะเป็นไปได้ยังไง ฟู่หลินโจเป็นทายาทตระกูลทหาร คนอย่างเขา จะแต่งกับซูหวานถังเหรอ
นี่สู้หวานถังฉันขอเตือนเธอวันงานแต่งห้ามมาก่อเรื่อง ชูชูชอบคฤหาสน์หลังนี้วันงานเธอจะต้องออกจากที่นี่อย่ามาเกะกะเข้าใจไหม
เมื่อเรือนผู้ซื้อจะมารับโอนบ้านถึงตอนนั้นพวกนายไปบอกเจ้าของคนใหม่แล้วกัน
หวานถัง แค่เธออยู่กับชูชูได้ ฉันจะยกเลิกงานแต่งให้
อย่ามาแตะตัวฉัน เราเดินคนละทางนานแล้ว
พูดเหมือนเป็นเรื่องจริง นี่พี่ใหญ่ หรือว่าซูหวานถัง จะแต่งงานจริงๆอ่ะ
ไม่มีทางหรอก
<laughs> ไหนเธอบอกว่าวันนี้จะจัดงานแต่งไง <laughs> แค่ชุดแต่งงานก็ไม่เห็นมีเลยอ่ะ <laughs> เธอคิดว่าลากกระเป๋าหนีออกจากบ้าน แล้วพวกเขาจะกลับมาเหรอ เธอนี่มัน น่าขำจริงๆเลย งานแต่งวันนี้ จะไลฟ์ทั่วเมืองหลงเฉิง ทุกคนจะรู้ว่า ฉัน เฉินฉูฉูเจ้าสาวที่สวยที่สุดของคุณชายซูทั้งสี่
เธอจะไปไหน ทำไมมีกระเป๋าด้วย
สุวรรณถังคิดว่าหนีออกจากบ้านแล้วจะเปลี่ยนใจเราได้เลย ฉันจะบอกให้นะไม่มีทาง
วันนี้ไม่ว่าเธอจะก่อเรื่องยังไง พวกเราไม่มีทางทิ้งฉูฉูไปกับเธอหรอก
อย่าหลงตัวเองกันให้มาก วันนี้ฉัน จะไปงานแต่งของตัวฉันเอง
หวานถังเลิกงี่เง่าได้หรือยังฉันยืนยันคำเดิมแค่เธออ่อนข้อให้ฉูฉูพอเราแต่งงานเสร็จก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
จากนี้ไป เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับพวกนาย พวกนายก็ใช้ชีวิตกับเฉินฉูฉูที่รักไปซะ ก็ขอให้พวกนายรักกันนานๆ รักกันจนวันตาย
พี่ใหญ่ไม่ต้องสนใจหรอกปล่อยเธอไปดูซิว่าจะเสแสร้งไปถึงเมื่อไหร่เราไปร่วมงานแต่งก่อนเถอะเดี๋ยวชูชูรอนาน
ทำไมแหวนไปอยู่กับเธอ มิน่าละฉันหาไม่เจอ
พี่หวานถังทำไมต้องดุด้วยอ่ะ แหวนเนี่ยพี่ร้องให้ฉันมาล่ะ
เป็นไปไม่ได้ แหวนวงนี้ไม่ใช่ใครอยากสวมก็สวมได้ เอาคืนมา
นี่ หวานถัง แค่แหวนวงเดียว ฉูฉูชอบก็ให้เขาซะ ถ้าเธออยากได้เดี๋ยวฉันซื้อให้ใหม่
นั่นสิพี่หวานถังพี่ไม่อยากให้ฉันไม่จำเป็นต้องโกหกนี่
ได้ อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
หวานถังจะไปจริงเลย
ผมรับคำสั่งจากผู้บัญชาการฟู่เหลียนโจมารับเจ้าสาวคุณซูหวานถังไปงานแต่งครับรับเจ้าสาวคุณซูหวานถังไปงานแต่งครับ
มารับเจ้าสาวคุณซูหวานถังไปงานแต่งครับ